ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ฟาบิโซ โรโมโนจากคอร์ตออฟไซด์เปิดเผยว่าแม้ลิเวอร์พูลจะวางให้รูเบน อโมริมเป็นตัวเต็งในการเข้ารับตำแหน่งต่อจากเจอร์เก้น คล็อปป์แต่เขาไม่ใช่ตัวเลือกคนเดียวในเวลานี้ สิ่งที่ผมสามารถบอกได้เลยก็คือลิเวอร์พูลไม่ได้ติดต่อกับโรเบโต เดแซบีแต่พวกเขาได้ติดต่อโดยตรงเพื่อรับทราบสถานการณ์ของรูเบน อโมริม จากเอเย่นส่วนตัวเพื่อรับทราบเงื่อนไขสัญญาและอโมริมมีความเห็นอย่างไรในแง่ของอนาคตของเขาแต่ตอนนี้เขาชัดเจนมากว่าสมาธิของเขาอยู่ที่สปอร์ติ้งลิสบอนทั้งหมด แน่นอนว่าไม่มีการสัมภาษณ์เกิดขึ้นระหว่างสโมสรลิเวอร์พูลกับอโมริม ก่อนหน้านี้มีรายงานบางฉบับบอกว่าเขามีการสัมภาษณ์ในการพบกับตัวแทนจากสโมสรลิเวอร์พูลมาแล้ว แต่ไม่ไม่มีเลยแล้วยังไม่มีข้อตกลงอะไรเกิดขึ้นอีกด้วย และนี่คือเรื่องจริงจากสิ่งที่ผมได้ยินมา ทันทีที่รูเบน อโมริมตัดสินใจเรื่องอนาคตของเขา เขาจะแจ้งเรื่องนี้กับสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนในทันทีและเขาจะเปิดให้พูดคุยโดยตรงกับสโมสรที่มีศักยภาพ และเห็นได้ชัดว่ากับสโมสรลิเวอร์พูลเขาเป็นตัวเต็งสำหรับงานนี้ เพราะลิเวอร์พูลชื่นชมเขาจริงๆ แต่เขาไม่ใช่ตัวเลือกเดียวของพวกเขาเช่นกัน เซอร์ไพรส์อดีตกุนซือบาเยิร์นโผล่มีชื่อลุ้นคุมลิเวอร์พูล นิโก้โควัตอดีตกุนซือบาเยิร์นมิวนิกมีชื่อเซอร์ไพรส์เป็นหนึ่งในคนที่ลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาให้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ตามรายงานจากเดลิเมลสื่ออังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ เมษายน หงส์แดงต้องสรรหากุนซือคนใหม่มาแทนเจอร์เก้น คล็อปป์ที่เตรียมอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้ โดยตัวเต็งเป็นรูเบน อโมริมเทรนเนอร์สปอร์ติ้งลิสบอน อย่างไรก็ตามเจ้าตัวเพิ่งออกมาปฏิเสธว่ายังไม่ได้คุยกับทีมดังแดนผู้ดี ขณะที่โควัตวัย ห้าสิบสอง ปีกำลังว่างงานอยู่ในเวลานี้ หลังเพิ่งโดนโวล์ฟสบวร์กปลดจากตำแหน่งเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เนื่องจากทำผลงานย่ำแย่ชนะแค่ สอง เกมจาก สิบสาม นัดหลังสุด รายงานระบุว่าตัวแทนของเทรนเนอร์ชาวโครแอตเพิ่งมาที่กรุงลอนดอนเมื่อเร็วๆนี้ และเป็นที่เข้าใจว่ามาพูดคุยถึงเรื่องโอกาสทำงานกับสโมสรในพรีเมียร์ลีก หลังคาดว่าหลายทีมจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับโควัชนอกจากเคยคุมบาเยิร์นและโวล์ฟสบวร์กแล้วนั้น ยังเคยกุมบังเหียนทีมชาติโครเอเชีย โมนาโกและไอทัคแฟรงก์เฟิร์ต ซึ่งเจ้าตัวพาทีมคว้าแชมป์เดเอฟเบโพคาวเมื่อปี สองพันสิบแปด ต้องการคนนี้แฟนลิเวอร์พูลชี้เป้ากุนซือคนใหม่ผลงานเข้าตา แฟนบอลลิเวอร์พูลส่งเสียงอย่างพร้อมเพรียงถึงผู้จัดการทีมคนใหม่ที่พวกเขาต้องการให้ย้ายมาคุมทีมแทนเจอร์เก้น คล็อปป์ในซีซั่นหน้า หลังจากรูเบน อโมริมโค้ชทีมสปอร์ติ้งลิสบอนยืนยันกับสื่อว่าไม่เคยเจรจาตกลงรับงานด้วยวาจากับทีมหงส์แดงแต่อย่างใด ลิเวอร์พูลพลาดได้ตัวชาบี้อลอนโซย้ายมาทำงานแทนคล็อปเนื่องจากกุนซือทีมไบเออร์เลเวอร์เซนแถลงข่าวชัดเจนไปแล้วว่าต้องการคุมทีมห้างขายยาต่อไปในซีซั่นหน้าก่อนที่เขาจะสร้างประวัติศาสตร์นำถาดแชมป์บุนเดสลีกามามอบให้กับถิ่นไบอารีนาได้เป็นครั้งแรกในเกมเฝ้าบ้านยำใหญ่เบรเมน ห้าต่อศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังอกหักพลาดได้ตัวกุนซือสเปนิชลิเวอร์พูลก็โดนลือกับอโมริมแทนโดยสกายเยอรมนีระบุว่าเขาตกปากรับคำกับสังเวียนแข้งแอนฟิลด์เป็นที่เรียบร้อยแต่สัปดาห์ก่อนโค้ชเลือดไฟทองประกาศว่าไม่เคยติดต่อกับสโมสรแห่งเมอร์ซี่ไซด์อย่างที่สื่อประโคมข่าว กระทั่งล่าสุดเดลิเมลระบุข่าวน่าเซอร์ไพรส์ว่าหงแดงสนใจนิโก้โควัชอดีตนายใหญ่ทีมบาเยิร์นมิวนิกซึ่งปัจจุบันว่างงานอยู่นับตั้งแต่ถูกโวบวกอีกสโมสรในลีกเมืองเบียร์ปลดเมื่อเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ อย่างไรก็ดีหลังจากอูไนเอมรี่กุนซือทีมแอสตันวิลล่าสร้างผลงานพาสิงห์ผงาดบุกไปพิชิตอาร์เซนอลทีมเก่า สองต่อศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งอาจทำให้เดอะกันเนอร์พลาดการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้สาวกเดอะคอปก็พากันส่งเสียงผ่านสื่อโซเชียลว่าต้องการได้ผู้จัดการทีมสเปนิชทำหน้าที่แทนคล็อปในซีซั่นหน้า ลิเวอร์พูลสมควรโทรศัพท์ไปหาเอเย่นของอูไนเอเมรี่คืนนี้เลยเขาทำงานได้อย่างวิเศษมากแฟนบอลหงแดงรายหนึ่งโพสต์ลง เอ็กซ์ ก่อนที่รายอื่นๆจะแสดงความเห็นพ้อง ผมอยากให้อูไนเอเมรี่ย้ายมาที่ลิเวอร์พูลบางทีเราจำเป็นต้องพิจารณาเอเมรี่แล้วนะน่าประหลาดใจมากที่ชื่อของอูไนเอเมรี่ไม่เคยถูกอ้างถึงเลยสำหรับตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล เปโดเซปาเวดารายงานว่ารูเบน อโมริมคือผู้จัดการทีมเพียงคนเดียวที่สโมสรลิเวอร์พูลกำลังมุ่งความสนใจและต้องการอยากที่จะคว้าตัวเขามาร่วมทีมมากที่สุดแล้วส่วนข่าวเชื่อมโยงกับผู้จัดการทีมคนอื่นๆก่อนหน้านี้ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด สโมสรลิเวอร์พูลกำลังมุ่งเน้นไปที่การเจรจากับทางเอเย่นต์ส่วนตัวของอโมริมเท่านั้นและยังไม่มีการติดต่อไปยังสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนในตอนนี้ซึ่งสาเหตุที่เปโดเซปูเวดาต้องออกมาทวิตข่าวความคืบหน้าของอาโมริมกับสโมสรลิเวอร์พูลก็เนื่องมาจากว่าวันนี้มีข่าวถูกปล่อยออกมาว่าสโมสรลิเวอร์พูลกำลังหันไปให้ความสนใจกับผู้จัดการทีมคนอื่นๆแล้วด้วยและหนึ่งในนั้นก็คือนิโก้โควัชอดีตกุนซือบาเยิร์นมิวนิกที่แยกทางกับบัวบวกไปก่อนหน้านี้ตอนนี้ว่างงานอยู่นะครับ ชัวปาลินญากองกลางทีมชาติโปรตุเกสของฟูแล่มใช้สิทธิ์คนบ้านเดียวกันให้ทัศนะถึงรูเบน อาโมริมกุนซือสปอร์ติ้งลิสบอนว่ามีความเป็นไปได้ที่อาโมริมจะตอบรับการเข้ามาคุมลิเวอร์พูลเพื่อทดแทนเจอร์เก้น คล็อปในเร็วๆนี้ภายหลังเป็นข่าวเชื่อมโยงกันมาตลอดช่วงหลังและสื่อบางเจ้ายังชี้ว่าทีมหงแดงตัดสินใจเลือกอโมริมเรียบร้อยแล้วด้วย ถ้าเขาตกลงเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลผมไม่สงสัยเลยว่าผู้คนจะชื่นชอบในความเป็นตัวเขาผมเชื่อว่าเขาคือตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับการทดแทนเจอร์เก้น คล็อปแต่เราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นปาลินยาซึ่งเคยเป็นลูกน้องของอโมริมที่สปอร์ติ้งลิสบอนมาก่อนกล่าวแต่จะว่าไปมันคือก้าวกระโดดครั้งสำคัญในหน้าที่การงานของเขาคุณไม่สามารถเปรียบเทียบสปอร์ติ้งกับทีมระดับโลกอย่างลิเวอร์พูลได้แต่มันก็มีแรงกดดันสูงเหมือนกันในการพาทีมสู้เพื่อลุ้นแชมป์ในลีกโปรตุเกสซึ่งเขาคุ้นเคยกับมันเป็นอย่างดี ส่วนเมื่อถามถึงสไตล์การทำทีมของอโมริมนั้นมิดฟิลด์ฟูแล่มเผยว่าเขามักเล่นด้วยสามกองหลังเขาชอบให้ทีมของเขาเป็นฝ่ายครอบครองบอลที่บราก้าเขาไม่ได้เปลี่ยนมันไม่แม้กระทั่งว่าเราจะเป็นฝ่ายแพ้ เขามักซ่อนไอเดียเด็ดๆของเขาที่มีต่อเกมเอาไว้จนกระทั่งถึงเวลาที่ต้องปล่อยถ้าจะให้เปรียบเทียบทีมของเขากับสโมสรใดสักแห่งบางทีก็อาจเป็นไบเออร์เลเวอร์เซนซีซั่นนี้เพราะแนวทางที่เขาติดตั้งให้กับทีมและการครอบครองบอล สำหรับซีซั่นนี้อโมริมมีลุ้นพาสปอร์ติ้งทำดับเบิลแชมป์เมื่อกำลังนำเป็นจ่าฝูงของปีเมล่าลีกาอยู่ และเข้าชิงชนะเลิศทาซาเดปอร์ตุเกาหรือโปรตุเกสครับที่จะชิงกับวิตอเรียกิมาไรส์หรือปอร์โตตอนสิ้นเดือนพฤษภาคม เลวิสติลจากเมลสปอร์ตรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลจะไม่ยืนขวางโอกาสในการย้ายทีมของควีวินเคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบห้า ปีอีกต่อไปแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้หากเขาตัดสินใจที่จะอำลาทีมไปหลังสิ้นสุดในฤดูกาลนี้ เคลเลเฮอร์กำลังได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำมากมายในยุโรปและรวมไปถึงทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเองก็มีความสนใจในตัวของเขาเป็นอย่างมากหลังจากที่ฤดูกาลนี้เจ้าตัวมีส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมลิเวอร์พูลกลับมาเป็นผู้ท้าชิงแชมป์ลีกได้อีกครั้งนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่เคยเกือบที่จะคว้าตัวเคลเลเฮอร์ไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากที่พวกเขายื่นข้อเสนอเงินจำนวน สิบห้า ล้านปอนด์แต่ก็ถูกลิเวอร์พูลปัดข้อเสนอนั้นไปและแม้จะถูกปฏิเสธข้อเสนอไปก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้พวกเขายังคงให้ความสนใจอยู่เช่นเดิมและแน่นอนว่าหากลิเวอร์พูลสูญเสียเคลเลเฮอร์ไปจริงๆพวกเขาเองก็ต้องมองหาผู้รักษาประตูมือสองเข้ามาทดแทนซึ่งแอนโทนีแพตเตอร์สันในทวารวัย ยี่สิบสาม ปีจากซันเดอร์แลนด์ คือคนที่พวกเขากำลังเล็งเอาไว้ในเวลานี้เชื่อว่ายังไงอนาคตของเคลเลเฮอร์เองก็ต้องรอการมาของผู้จัดการทีมคนใหม่ก่อนเพื่อทำการเช็คดูว่าเขาจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนในทีมลิเวอร์พูลในอนาคตข้างหน้าถ้าไม่ก็เชื่อว่าเขาจะย้ายออกไปเป็นมือหนึ่งที่ไหนสักทีมได้แน่ๆครับ เลวิส สตีลจากเมลสปอร์ตรายงานว่าด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมของไทเลอร์มอร์ตันและฟาบิโอคาวันโยที่เฮาซิตี้ในฤดูกาลนี้ ทำให้ทั้งคู่มีโอกาสที่กลับมาพิสูจน์ตัวเองต่อผู้จัดการทีมคนใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงปรีซีซั่นซัมเมอร์นี้ การย้ายยืมตัวไปที่เฮาซิตี้ดูเหมือนจะทำให้ทั้งคู่นั้นพัฒนาและยกระดับความสามารถของตัวเองไปได้อย่างมากและจากความสามารถของพวกเขาที่มีในเวลานี้มันจึงเป็นสิ่งที่ผู้จัดการทีมคนใหม่จะไม่มองข้ามอย่างแน่นอน เฟนันโด กาโร ซี อี โอ ไบเออร์เลเวอร์เซนเชื่อในอนาคตสักวันหนึ่งชาบี้อลอนโซจะได้โอกาสคุมทีมเรอัลมาดริดอลอนโซพาเลเวอร์เซนคว้าแชมป์บุนเดสลีกาสมัยแรกมาครองหลังจากสร้างผลงานอันยอดเยี่ยมและเพิ่งชูถาดแชมป์ไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้มีรายงานเกี่ยวกับอนาคตกุนซือวัย สี่สิบสอง ปีซึ่งได้รับความสนใจจากไบเยิร์นมิวนิกและลิเวอร์พูลแต่สื่อระบุว่าอลอนโซตัดสินใจทำงานให้ห้างยาอีกหนึ่งปีเป็นอย่างน้อยล่าสุดกาโร่ได้ให้สัมภาษณ์กับอาร์สื่อดังสเปนที่สอบถามตอนหนึ่งถึงอนาคตอลอนโซกับเรอัลมาดริดในอนาคต มันมีความเป็นไปได้ที่ชาบี้อลอนโซจะกลายเป็นโค้ชใหญ่ของเรอัลมาดริดในอนาคตสักวันหนึ่ง ชาบี้เป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมเป็นคนหนุ่ม แต่มีประสบการณ์เขาจะกลายมาเป็นหนึ่งในโค้ชที่ยอดเยี่ยมในประวัติศาสตร์ เหมือนกับตอนที่เขาเป็นนักเตะ ผมเชื่อว่าเขาจะเป็นโค้ชที่ประสบความสำเร็จ สำหรับพวกเรามันคือความพึงพอใจที่ได้ทำงานร่วมกับเขา เห็นคุณภาพในการจัดการทีม รวมถึงการทำงานในห้องแต่งตัว การตัดสินใจการลงซ้อม เขามีคุณภาพอย่างมาก หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ